อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ นำโดยนายนพดลผลซื่อนายอำเภอหนองบัว ปลัดอำเภอ เทศบาลเมืองหนองบัว สถานีตำรวจภูธรหนองบัว หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อสมอำเภอหนองบัว โรงพยาบาลหนองบัว ชมรม To Be Number One โรงเรียนหนองบัว คณะครู และนักเรียนโรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคม นำโดยนายชาญศิลป์เรืองศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคม ร่วมกันจัดกิจกรรมการเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติด และวันงดสูบบุหรี่โลก โดยตั้งขบวนเดินรณรงค์ณเกาะลอย หน้าศาลหลวงปู่ฤาษีนารายณ์หนองบัว เคลื่อนผ่านตลาดหนองบัว และเข้าสู่อาคารเฉลิมพระเกียรติ โรงเรียนอนุบาลหนองบัวเทพวิทยาคม เพื่อเป็นการสร้างการรับรู้แก่ประชาชน ถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด กระตุ้นให้ทุกภาคส่วนร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม และสร้างพลังความร่วมมือในการหยุดยั้ง การแพร่ระบาดของยาเสพติดในทุกระดับ โดยมีกิจกรรมนิทรรศการให้ความรู้การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า การดำเนินงานชมรม To Be Number One การดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอหนองบัว การแสดงของเยาวชน กิจกรรมจากภาคีเครือข่าย และการมอบเกียรติบัตรบุคคลที่มีผลงานดีเด่น ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด